จุดเปลี่ยนจริงๆเลยครับก็คือตอนนั้นเนี่ย มันเป็นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานควีนคัพตอนนั้นผมเล่นให้สินธนาแมตช์นั้นเนี่ยผมทำประตูได้พอเห็นแมตช์นั้นเนี่ยลุงหอยก็เดินมาหลังเกมครับลุงหอยก็เดินมาหาผมว่าเอ้ยชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมชอบคุณนะเดี๋ยวคิงคัพ ที่จะถึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเรียกคุณมาคัดทีมชาตินะพอเลิกเล่นแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่รู้ จะไปต่อยังไงเขาแนะนำให้ขายหมูทอดเราก็เลยลองไปจับธุรกิจนี้ดู สวัสดีครับผมโค้ชจับสุรชัย จิระศิริโชตินะครับโค้ช เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ
ช่วงที่รุ่งโรจน์ที่สุดครับในชีวิตการเล่นฟุตบอล
จุดเปลี่ยนจริงๆเลยครับก็คือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานควีนคัพ ตอนนั้นผมเล่นให้สินธนาแล้ว ทาง สโมสรราชวิถีเนี่ย เขาต้องการตอนนั้นเป็นตอนนั้นดรีมทีมเกิดแล้วนะครับก็คือตอนนั้นดรีมทีมเขาดึงซิโก้ดึงตะวันดึงสมาน มาเล่นให้ราชวิถีแล้วพอดี ทางท่านอาจารย์เสนอชัยยงเนี่ยที่เป็นที่ปรึกษาของสโมสรสินธนาแล้วท่านเนี่ยได้ดูแลที่ราชวิถีด้วย ท่านเห็นเขาท่านก็เลยดึงตัวผมเนี่ยจากสโมสรสินธนายืมตัวจากสโมสรสินธนาเนี่ยไปเล่นให้ราชวิถีแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นแข่งฟุตบอลเปิดสนามผมจำได้เจอทีมฮ่องกงครับเปิดสนามจำได้เลยว่า เป็นแมตช์ที่เราเจอที่ฮ่องกงแล้ว อาจารย์เสนอเนี่ยให้ผมลงไปเล่นกองกลาง เป็นตัวตัดเกมแล้วแมตช์นั้นเนี่ยผมทำประตูได้ ผมยิงประตูได้ลูกนึงแล้วก็ ตอนนั้นลุงหอยเนี่ย ดรีมทีมมาเล่นลุงหอยก็เลยมาดูที่สนามพอเห็นแมตช์นั้นเนี่ยลุงหอยก็เดินมาหลังเกมครับลุงหอยก็เดินมาหาผมว่าเฮ้ยชื่ออะไรอ่ะบอกโอ้ผมชื่อจับครับ เดี๋ยว ผมชอบคุณนะเดี๋ยวคิงครับ ที่จะถึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเรียกคุณมาคัดทีมชาตินะ โหตอนนั้นผม ตื่นเต้นมากครับคือ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ มันเป็นโอกาส ที่ดีมากๆของเราครับก็คือที่เราจะได้ติดทีมชาติตอนนั้นก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยครับตอนนั้น
หลังจากติดทีมชาติหลายปี
ครับ
พอเลิกเล่นฟุตบอลทำไมไปขายหมูทอดครับนี่คืออีกหนึ่งบทบาทการต่อสู้ใช่ไหมครับ
หลังจากที่ผมเดินทางไปเล่นที่ต่างประเทศที่สิงคโปร์5 ปี แล้วพอผมกลับมาปุ๊บผมก็มาเล่นที่เมืองไทยอีกประมาณ 2-3 ปีครับพอเลิกเล่นแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า มันก็ ไม่รู้ จะไปต่อยังไงตอนนั้นเรายังไม่ได้แบบยังไม่ได้คิดถึงเรื่องของการเป็นโค้ชมากนัก ประจวบเหมาะก็คือ เป็นคนที่ พ่อกับแม่เป็นคนค้าขายอยู่แล้วด้วยเนี่ยเป็นคนชอบค้าขายพอดีได้เจอกับรุ่นพี่คนหนึ่งเขาแนะนำให้ขายหมูทอดผมก็ น่าลองดูนะอะไรเราเนี่ยเราก็เลยลองไปจับธุรกิจนี้ดูช่วงแรกๆ ก็ทำธุรกิจหมูทอดก็ทำได้ดีอยู่ครับ
ตอนนั้นมีคนบอกว่านักฟุตบอลทีมชาติตกต่ำมาขายหมูทอดตอนนั้นคิดยังไงครับ
คือจริงๆผมมองว่า มันก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับมันไม่ได้เป็นความตกต่ำอะไรของผมเพราะว่าตอนนั้นคือ ผมก็คิดว่ามันก็เป็นอาชีพแล้ว มันก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับตอนนั้นก็คือมันเป็นงานอีกงานหนึ่งที่มันท้าทายเราอะครับผมชอบผมใจรัก การค้าขายผมก็เลยไม่ได้คิดว่า ผมก็แฟนบอลก็มีการเข้ามาทักทายคุยบ้างนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่อยู่วงการฟุตบอลหนึ่งผมก็ยังคิดถึงวงการฟุตบอลอยู่เพียงแต่ว่าจังหวะมันยังไม่ได้ตอนนั้นคือมันยังติดพันเรื่องการค้าขายอยู่ก็เลยยังไม่ได้ ไปถึงตรงจุดนั้น
สู้มาทุกรูปแบบแม้กระทั่งการเป็นโค้ชยังต้องต่อสู้นะครับ
ครับ
มีช่วงเวลาที่ดีบ้างไม่ดีบ้างเคยโดนแฟนบอลไล่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับเพราะว่าคือผมตั้งแต่ พอผมได้มีโอกาสได้เจอ อาจารย์อาหารทรงงามทรัพย์นะครับอาจารย์อาหารก็ คุยกับผมบอกว่าจ๊บเสียดายนะถ้าเกิดจ๊บจะมาขายแบบนี้กว่าเราจะติดทีมชาติแล้วความรู้ที่เรามีการประสบการณ์ที่เราไปเล่นต่างประเทศเนี่ย ถ้าจ๊บได้อบรมโค้ช มาเส้นทางโค้ชเนี่ย คือจ๊บน่าจะไปได้ดีนะครับอะไรเงี้ยนั่นแหละครับเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตผมเลยก็คือ พอท่านอาจารย์อาหารได้พูดปุ๊บเนี่ยผมก็เลย คิดขึ้นมาแล้วก็ได้คุยกับครอบครัวว่า ผมพร้อมที่จะกลับ มาสู่เส้นทางฟุตบอลแล้ว
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวสู้ชีวิตของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างสุรชัย จิระศิริโชติ แม้ชีวิตจะพลิกผันไปเป็นพ่อค้าขายหมูทอด แต่เขาก็กลับมาสู่เส้นทางฟุตบอลอีกครั้ง EP ต่อไปเราจะมาติดตามว่าชีวิตทางด้านโค้ชจะเป็นอย่างไร เคยถูกแฟนบอลโห่ไล่ออกจากสนาม ต้องต่อสู้กับเส้นทางชีวิตลูกหนังอย่างยากลำบาก จนกว่าจะมาถึงทุกวันนี้
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผลงานของออกมาไม่ดี แต่ แฟนบอลกลับมาไล่ผู้ช่วยโค้ช ทุกวันนี้ผมก็ยังงงอยู่ว่าผลงานของโค้ชไม่ดีแต่ผมกลับโดนไล่ผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ้าทำไมถึงมาลงที่ผมผมเป็นผู้ช่วยโค้ช
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108 นะครับ